ธนาคารอะไรบ้างที่จะได้รับการจัดอันดับให้เป็นสุดยอดธนาคารแห่งปี 2562 ที่ผ่านมาวันนี้มาชมกันครับ จากการสำรวจและประกาศผลโดยวารสารการเงินการธนาคารที่ได้จัดอันดับสุดยอดธนาคารแห่งปี 2563 โดยพิจารณาจากผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ 13 แห่งในรอบปี 2562 ที่ผ่านมารวมถึงความแข็งแกร่งมั่นคงด้านการเงินไปถึงความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสตลอดจนความเป็นมืออาชีพปรากฏว่าธนาคารที่ได้ครองแชมป์ธนาคารแห่งปีที่จะอันดับกันหมาดๆในปีนี้อันดับที่ 1 ได้แก่ธนาคารกรุงเทพครับด้วยผลกำไรสุทธิเมื่อปีที่ผ่านมารวม 35,816 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 1.4% จากปีก่อนหน้าและมีผลกำไรต่อหุ้นสูงเป็นอันดับที่ 1 ที่ 18.76 บาทและมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น 225.36 บาทสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันจึงทำให้ธนาคารกรุงเทพขึ้นแท่นอันดับที่ 1 ในฐานะธนาคารแห่งปีถัดมาอันดับที่ 2 คือธนาคารไทยพาณิชย์อันดับที่ 3 ธนาคารกสิกรไทยอันดับที่ 4 ธนาคารธนชาตอันดับที่ 5 ธนาคารทิสโก้อันดับที่ 6 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาอันดับที่ 7 ธนาคารเกียรตินาคินอันดับที่ 8 ธนาคารกรุงไทยอันดับที่ 9 ธนาคาร ICBC ประเทศไทยอันดับที่ 10 ธนาคาร Land and House อันดับที่ 11 ธนาคาร TMB อันดับที่ 12 ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยและอันดับที่ 13 ธนาคาร CIMB ประเทศไทยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 13 ธนาคารพาณิชย์ไทยอีกครั้งนะครับที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นสุดยอด 13 ธนาคารพาณิชย์แห่งปีของเมืองไทยครับ